คดีน้องพร คดีน้องพรไปถึงไหนแล้วนี่ที่แรกก็เป็นคดีที่จริงมันเป็นคดีฆาตกรรมน้องใหม่นะครับแต่ตอนนี้สื่อหลายช่องนะครับแล้วก็ทางโซเชียลนะครับก็พยายามจับผิดขุดคุยนะครับจะเอาผิดเธอให้ได้นะครับทั้งที่ที่จริงนะครับความจริงก็ผิดแค่ไหนก็ ต้องรับโทษแค่นั้นนะดีที่สุดนะครับ นี่นะฮะข่าวล่าสุดนะครับผู้การแปดริ้วยันน้องพรไม่เกี่ยวอุ้มฆ่าจ่อสอบช่างกิจเพิ่มนะครับนี่ล่าสุดนะครับผู้การแปดริ้วพร้อมพนักงานสอบสวนจ่อเข้าสอบช่างกิจเพิ่มอีกครั้งนะครับยันคดีนี้จะสรุปได้ในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับผมนี่ล่าสุดพลตำรวจตรีณเรวิทย์เผยว่าหลักฐานและการตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลหลายอย่างนะครับรวมทั้งพยาน บุคคลนะครับและสอบสวนนางสาววรรณพร เพิ่มเติมเริ่มทำให้รู้ว่า นางสาววรรณพรหลักแหลมนะครับอายุสามสิบเอ็ดปีนั้นไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการคดีฆาตกรรมนายใหม่สามีของตนเองแน่นอนนะครับส่วนพยานหลักฐานใหม่ที่ได้มาก็เป็นตัวแปรสำคัญที่ระบุตัวละครที่ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน ซึ่งเชื่อว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุและมือถือไม่ได้มีการนำไปโยนทิ้งแต่อย่างใดโดยคดีนี้น่าจะสรุปได้ในอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนนางสาวพรนะครับนี่ก็ถูก ลงโทษทางสังคมไปแล้วนะครับถูกโจมตีเรื่องศีลธรรม จังเผยว่าช่วงที่เดินทางกลับบ้านครั้งแรกนะครับก็คิดจะฆ่าตัวตายนะครับเพราะเครียดนะครับแต่มีลูกเดินมาคุยดึงสติไว้ให้สู้ต่อนะครับแต่ถ้าจบชีวิตตัวเองในต่างจังหวัดนะครับ ผู้คนสังคมก็จะมองว่าฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดนะครับทั้งๆที่การสอบสวนนั้น ยังไม่จบเลยนะครับแต่ถูกสังคมโจมตีไปก่อนแล้วว่าเป็นคนบงการวางแผนและรู้เห็นกับช่างกิจนะครับ หรือเหตุผลต่างๆนานานะครับก็ไม่คิดว่าจะถูกนักข่าวขุดคุยขนาดนี้นะครับทั้งที่บางเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคดีเลยนะครับ นี่ ส่วนทางคดีนั้นนะครับผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุนั้นหากมีการประกันตัวออกมาสู้คดีก็ต้องเรียก ตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมทุกคนนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุนะครับเพื่อความชัดเจนซึ่งข้อหาอาจจะมีบางคนที่ถูกข้อหาเพิ่มตามพยานหลักฐานที่ได้มานะครับซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้ทำการผัดฟ้องและฝากขังร้องขอให้ศาลขังตัวผู้ต้องหาไว้ในระยะแปดสิบสี่วันเป็นเวลา เป็นจำนวนเจ็ดผัดนะครับระหว่างทำการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีก่อนที่จะนำสรุปความเห็นในสำนวนยื่นเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อให้ทันต่อการผัดฟ้องผัดแรกนะครับส่งคำฟ้องศาลให้พิจารณาต่อไปครับนี่นะ อันที่อย่างที่บอกนะครับ ความผิดแค่ไหนก็ก็ควรจะรับผิดแค่นั้นนะครับที่น้องพรนี่ก็ ถ้าเป็นเป็นเรานี่ก็คงจะ หนักเอาการเหมือนกันนะครับนี่ตอนนี้เธอก็ถูกลงลงโทษทางสังคมไป พอสมควรแล้วนะครับ ในเมื่อหลักฐานนะครับหลักฐานทางคดีนะครับเกี่ยวกับการฆาตกรรมนั้นสาวไม่ถึงเธอก็ก็ไม่ควรที่จะ ไป ขุดคุยนะครับ เรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับผมนี่นะฮะทางตำรวจทางพนักงานสอบสวนสืบสวนก็ยืนยันมาแบบนี้นะครับ แล้ว นักข่าวนะครับบางช่องนะครับก็ยังตีแผ่เกี่ยวกับพฤติกรรมของเธอต่างๆนานานะครับเพื่อจะจับผิดเพื่อจะเอาผิดเธอให้ได้นะครับ อ่ะ เรื่องแบบนี้ก็ให้ทุกคนนะครับในสังคมนะครับตัดสินกันเอาเองนะครับ ลุงเปียกก็เคยพลาดมาแล้วนะครับ ทางสังทางทางสังคมทางเจ้าหน้าที่ ก็รับบทเรียนมาแล้วอย่าให้ซ้ำรอยลุงเปียกเลยครับ หลักฐานไม่ถึงก็ไม่ต้องดำเนินคดีกับคนคนนั้นเลยนะครับผม